โอ
ก็ส่วน้มากนักการเมืองในประเทศไทยนะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เงินมาจากเว็บพนันได้เงินมาจากเกี่ยวข้องกับเรื่องของผิดกฎหมายทั้งนั้นนะจะเป็นของเถื่อนจะเป็นนะพวกบุหรี่เถื่อนหรือของผิดกฎหมายนะแล้วก็เป็นวัยรุ่นสร้างตัวแล้วก็มาลงเล่นการเมืองนะครับในการซื้อเสียงในการทำตัวให้ตัวเองได้เป็นนักการเมืองได้ระดับชาติอย่างเงี้ย
พูดเป็นเล่นไปน่ะว่า ว่า โอ้โฮ ส่วนใหญ่เลยหรือเปล่า หรือส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่เรามีอยู่ประมาณที่เรามีอยู่สิบกว่าคนนั้นชัดเจนว่าได้มาจากการทำเว็บพนันทั้งนั้น
ส่วนหนึ่งนะ สิบ กว่าคนทำเว็บพนัน สิบ กว่าคนใน
ใช่
ในนักการเมืองที่อยู่ในกลุ่มใดครับคือหมายความว่านักการเมืองนักการเมืองสส
ทั่วประเทศทั่วประเทศมีอยู่ประมาณสิบสิบกว่าคน
หรือว่านักการเมือง ส วุฒิสมาชิก
สสสส
สส สิบ กว่าคนเหรอ เท่าที่พี่อาจมีข้อมูล
ครับ ที่เรามีเส้นทางการเงินโชว์อยู่
สู่ สู่เขานะ ก็คือมีเส้นทางการเงินจากเว็บพนัน
ครับ
ซึ่งมึ อาจจะเกี่ยวพันกับ สแกม ด้วยนะครับ
ก็ไอ้สแกมเนี่ยมันมันอย่างที่ผมเรียนนะว่าไอ้สแกมเนี่ยคือเรื่องบัญชีม้าม้าเนี่ย
ครับ
มันจะใช้กับสแกมเมอร์ก็ได้ใช้กับยาเสพติดก็ได้ใช้กับใช้กับพวกเว็บพนันออนไลน์ก็ได้นะครับพวกนี้คือม้าเนี่ยคือมันถูกขายบัญชีไปส่วนกลางสแกมเมอร์ก็เอาไปใช้คอลเซ็นเตอร์ก็เอาไปใช้แล้วมันสแกมก็เอาไปใช้แม้กระทั่งตำรวจบางคนก็เอาไปใช้ใช้ในการรับเงินไงใต้โต๊ะโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวเองไงไม่ต้องผ่านครอบครัวตัวเองโดยผ่านบัญชีม้า
อา อะฮะ อืม
เอาง่ายๆว่าบัญชีม้าเนี่ยไม่ใช่มาใช้เฉพาะ <laughs> ในแก๊งสแกมเมอร์หรือคอลเซ็นเตอร์หรอกข้าราชการตำรวจข้าราชการหลายหน่วยงานเนี่ยก็ใช้บัญชีม้าในการรับเงินใต้โต๊ะทั้งนั้นอ่ะ
อะฮะ สส ภาคใต้ที่พี่อัดได้เอ่ยชื่อไปนั้นนะครับ เอ่อ นั่นเป็น หนึ่ง ใน หนึ่ง ในสิบ
หนึ่ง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 ในสิบกว่าคน
กว่าคนที่ที่พี่อัดพูดถึง หนึ่ง ในสิบกว่า
ใช่หนึ่งในสิบคนที่เราติดตามติดตามเขามาสองปีขึ้นไปนะครับแล้วเราก็มีเส้นทางการเงินเขามานานแล้วว่าสองปีไม่ใช่เป็นเรื่องเก่าปัจจุบันนี้ยังไม่ถูกยังไม่ได้โดนดำเนินคดีอีกหนึ่งคดีเพราะว่าเอาสำนวนคดีนี้ไปซ่อน
ครับ ในสิบกว่าคน ใน สิบ กว่าคนนี้อยู่ในภาคใดประมาณกี่คน กี่คน ยังไงครับ?
ภาคใต้จะมากหน่อยแล้วก็เป็นภาคอีสานซะส่วนมาก
ภาคใต้มากที่สุด รองลงมาก็อยู่ทางอีสาน
ครับ
แล้วพวกนี้เขาน่าจะรู้จักกันไหม หรือว่าเขาแยกกันทำ?
เอาเขาเขาเป็นเครือข่ายรู้จักกันหมดแหละครับในวงการเว็บพนันเนี่ยรู้จักกันทั้งนั้นนะเพราะว่าไอ้ตัวบริษัทมาสเตอร์เนี่ยจะอยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับแล้วก็ขายแฟรนไชส์ให้กับนักการเมืองพวกนี้แล้วก็นักการพวกนี้ก็จะมาขายแฟรนไชส์ต่อเป็นทอดๆอีกที
มันสันนิษฐานได้ไหมว่า ต้องเป็นนักการเมืองที่เป็น สส. ประเภทหน้าใหม่ ๆ รวย ๆ
ส่วนมากจะเป็นหน้าใหม่ หน้าใหม่ๆพวกวัยรุ่น
หน้าใหม่
อายุไม่มาก
ๆ วัยรุ่น
อายุยังอยู่ประมาณสัก
สร้างตัวรวดเร็ว
สามห้าสี่สิบไม่เกินเนี่ย
อืม แล้วก็โผล่พรวดมาแบบดังโพะพะ ๆ ได้รับเลือกตั้งอย่างรวดเร็ว
ก็ผมจะตัวอย่างอย่าง อย่างอย่างชอช้างเนี่ยที่ผมเอ่ยไปอ่ะ นะเมื่อก่อนมีอะไรอ่ะเป็นเด็กเป็นเด็ก เป็นเด็กที่ เอาง่ายเด็กวัยรุ่นตามผับอ่ะ นะ ไม่ถึงสามสี่ปีจะพัดจับผูมีเงินเป็นไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยล้าน ถามว่าคุณทำอาชีพอะไรคุณมีเงินอะไรตั้งหลายร้อยล้าน โดยเฉพาะผมเปิดเส้นทางการเงิน เฉพาะสองเส้น เส้นใต้กับเส้นเส้นเหนือเนี่ยก็ร้อยเจ็ดสิบล้านแล้วคุณทำอาชีพอะไร คุณทำอะไรกับใคร
อืม
ทำไมคนที่มาคนที่คนเกี่ยวข้องในเส้นเงินทำไมเป็นเจ้าของเว็บพนันทั้งนั้นเลย
ครับ ซึ่ง ซึ่งก็คือคนกลุ่มนี้ได้ผงาดมาในการเลือกตั้ง <tsk> หกหก เลือกตั้งทั่วไป หกหก หรือตั้งแต่เลือกตั้ง หกสอง แล้ว
อ่าบางคนก็เป็นสสหลายสมัยเนาะบางคนก็เป็นสสสมัยเดียว นะครับ นะ ซึ่งบางคน
ที่ผม
บางคนก็เป็นสองสมัยอะไรเงี้ย
คือ คือที่ผมถามเนื่องจากว่า ข้อมูลของบางท่านก็บอกว่า อืม เงินจากพวกสแกมพนันอะไรต่าง ๆ เหล่านี้เนี่ย มันเริ่มเข้ามาในระบบเลือกตั้งทั่วไปของไทยเนี่ย ตั้งแต่การเลือกตั้งปี หกหก แต่ว่าบางคนบอกว่า มันเข้ามาตั้งแต่เลือกตั้งปี หกสอง แล้ว แต่มันเข้ามายังนิดหน่อย แต่ หกหก เนี่ยมาเยอะ
คือ คือตอนตอนตอนปีหกสอง หกสามเนี่ย มันยังไม่ยังไม่รุนแรง นะครับมันจะมารุนแรงช่วงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงปัจจุบันนี้แหละสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเงินใต้ดินเนี่ยเข้ามาสู่ระบบของประเทศไทยมากกว่าสองแสนล้าน ไม่ใช่สองหมื่นล้านนะสองแสนล้าน มันเหมือนกับตอนนี้กำลังใช้เงินใต้ดินเนี่ยเข้ามาทำลายระบบเศรษฐกิจ ทำลายระบบตลาดหุ้น
อืม
ก็ระบบระบบประเทศไทยตอนนี้มันมันคือระบบเงินใต้ดินที่
ถึง อาๆ
ต่างชาตินะครับผ่านโพยกวนเข้ามาในประเทศไทย
เอาเข้ามาสองแสนล้าน สองแสนล้าน
ใช่ นะครับก็คือ
มันเอามาทำไมนะ มา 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 ว มุ่งหวังประมาณยังไงนะครับ?
มาซื้อมาซื้อที่ดินของเมืองไทย มาซื้อที่ดินทำธุรกิจผิดกฎหมายในเมืองไทยที่ทำเป็นโรงงาน นะครับ ฟอกฟอกเงินในเมืองไทย นะ นี่คือเอาเงินจากต่างประเทศผ่านโพยกวน นะครับเข้ามาซื้อที่ดินซื้ออาคารทำธุรกิจในเมืองไทย แล้วก็มีการ จ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับข้าราชการ หลายๆหน่วยงาน นะครับในการทำธุรกิจและส่งออกไปยังต่างประเทศ อันนี้คือเป็นระบบเงินเงินใต้ดินที่ผ่านโพยกวน สอง เงินจากในประเทศ ที่มีการผ่านธุรกิจมืด ออกไปทางกัมพูชา ออกไปทางพม่า หรือออกไปทางโพยกวนที่ไปประเทศจีนหรือประเทศ อังกฤษ ต่างๆนานาหรือสิงคโปร์อย่างเงี้ยครับนะอันนี้ออกจากประเทศไทยไปปีละไม่ต่ำกว่าสองแสนล้านเช่นเดียวกัน อันนี้คือคนไทยจะเป็นคนฟอก
อืม
ทั้งนักการเมืองทั้งพวกเจ้าของเว็บพนันอะไรต่างๆเนี่ยเป็นคนฟอกไป
ไอ้ สองแสนล้าน เนี่ยมาทำธุรกิจที่จะทำให้มันถูกต้อง มาผลิตโน่น ผลิตนี่ ผลิตนั่น แล้วก็ส่งออก แล้วก็กลายเป็นเงินขาวสะอาดจากการทำธุรกิจ ถูกต้องไหมครับ? ครับ
ถูกต้องถูกต้อง แต่เวลาเขาโอนเนี่ยเขาไม่ได้โอนผ่านระบบธนาคารของไทยนะ
อืม
เขาโอนผ่านโพยกวนทั้งนั้นน่ะสมมติเอาเงินจากประเทศจีนมาก็มาผ่านโพยกวนใต้ดิน
ครับ
แล้วก็เอาเข้ามาซื้อที่ดินในเมืองไทยก็เป็นเงินเป็นเงินสีเทาอ่ะ นะมาซื้อมาซื้อที่ดินในเมืองไทย นะครับ นะเสร็จแล้วก็ไปซื้อ เอามาสร้างโรงงานเอามาทำโรงงานพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์ ที่ผิดกฎหมาย เอามาทำโรงงานผลิตสารเคมี ที่ผิดกฎหมาย เปิดโรงงาน หรือมาซื้อโรงทุเรียนโรงผลไม้ผูกขาด การค้าของประเทศไทยเรื่องผลไม้ เนี่ยพวกนี้มันจะใช้ระบบผ่านโพยกวนเข้ามาในเมืองไทยเสร็จแล้วก็ส่งไปยังต่างส่งสินค้าไปต่างประเทศก็ไปเก็บเงินก็คือผ่านระบบโพยกวนเช่นเดียวกัน ในนามในในในพวกของ ยู เอส ดี ที สกุลเงินหรือคริปโตอะไรพวกนี้ครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ก็จะเป็นชื่อ ถ้าอย่างงั้นก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่า อาจจะเป็นชื่อแนวจีนๆ
ที่ที่คุยนักคุยหนาว่าโอ้ประเทศไทยส่งออกจำนวนมากไอ้นั่นนะไม่ใช่คนไทยคนต่างชาติส่งออกแต่เงินน่ะ ประเทศไทยได้น้อยมากเพราะว่ามันผ่านระบบ ยู เอส ดี ที หรือระบบโพยกวนไม่ได้ผ่านระบบ ธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ สส ที่บอกว่ามี สิบ กว่าคนเนี่ย ภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ รองลงมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะ แล้วก็หนุ่ม ๆ สร้างเนื้อสร้างตัวมา อาจจะมีบางคนเป็น สส มา สองสาม สมัยนะครับ แต่ว่าดูจะใหม่ ๆ อายุยังไม่มากเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ ถามต่อเพิ่มเติมว่า อ่า จะสังกัดอยู่ใน พรรคการเมืองแบบแนวยังไงครับ
คือ
กระจาย ๆ หรือว่าอยู่กระจุกกระจุก
พวกนี้คือคือ จะเลือกอยู่ฝั่งพรรคพรรคใหญ่ หนึ่งพรรคใหญ่ก่อน พรรคการเมืองใหญ่เพราะว่าจะเอาเงินที่ได้จากการทำธุรกิจผิดกฎหมายน่ะไปสนับสนุนพรรค เริ่มต้นใหม่ๆก็ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
อ่าเริ่มต้นก็คืออาจจะไปเป็น
สนับสนุนพรรค อืม
อาจจะไปเป็นกรรมกรรมาธิการ อ่าต่อมาก็จากกรรมาธิการก็เป็นผู้สมัครสส
อืม
อ่าก็เอาเงินสนับสนุนพรรคสามสิบล้านห้าสิบล้าน อย่างเงี้ยเอาเงินใต้ดินมามาให้
ครับ
แล้วต่อมาก็เอาเงินไปซื้อเสียง นะจะบอกไม่มีซื้อเสียงผมไม่เชื่อหรอกในประเทศไทย นะอ่าทีนี้ซื้อเสียงก็ได้จากเงินทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยก็สุดท้ายก็ได้มาเป็นสส พอไปเป็นสสก็ใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองเนี่ย นะครับเข้าไปเป็นกรรมาธิการ เราเป็นกรรมาธิการทีนี้ก็มีตำแหน่งหน้าที่ก็ทีนี้เข้าไปควบคุมกลไกในการนะครับไปควบคุมกลไกรัฐตำรวจรัฐทหารหรือหลายหน่วยงาน สามารถเรียก ข้าราชการเหล่านี้มาชี้แจงได้โดยผ่านกลไกของสภาผู้แทนราษฎร เนี่ยพวกนี้มันก็เลยมีตำรวจติดตามมีทหารติดตาม นะครับ ว่ามันจะเป็นแบบนี้มา มามาหลายปีนะแล้วพวกนี้ก็สามารถกฎหมายจะไม่สามารถเอื้อมไปถึงพวกนี้ละเพราะว่าอะไรจะมี backup ระดับรุ่นพี่ระดับหัวหน้าพรรคหนุนหลัง พวกนี้ก็จะทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบแม้กระทั่งการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นการ นะครับทำธุรกิจผิดกฎหมายหนักขึ้นกว่าเดิมเพื่อต้องการเอาเงินมานะครับให้ได้มากที่สุดเพื่อเอามาสนับสนุนพรรคแล้วเพื่อรักษาหน้าตัวเองและรักษาตัวเองเนี่ยให้รอดปลอดภัยจากการถูก ดำเนินคดีอาญา อันนี้คือความจริงที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้
โอ้โฮ เป็น แพตเทิร์น ที่เห็นภาพเลยว่าต้องไปอยู่ในกรรมาธิการ ถ้ากรรมาธิการก็ต้องกรรมาธิการตำรวจ กรรมาธิการทหาร อะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมครับ กรรมาธิการความมั่นคง
ถูกต้องกรรมการที่มีผลทางด้านการฟอกเงินหรือยาเสพติดและฟอกเงินกรรมาธิการกฎหมาย เนี่ยตัวเองส่งไม่พอยังส่งครอบครัวตัวเองญาติพี่น้องตัวเองไปอยู่กรรมาธิการอื่นๆอีกเพื่อให้มีหน้ามีตา เพื่อไปเช็คเรตติ้งไว้มีเรื่องเราถูกร้องเรียนไหมในกรรมาธิการอื่นๆอะไรเงี้ย ก็ ก็เหมือนกันพวกนี้จะทำแบบนี้เหมือนกัน
คุณอนุทิน น ในฐานะนายกรัฐมนตรี จะรู้แบบนี้ไหม?
อ่า ผมผมไม่รู้นะท่านรู้ไม่รู้แต่เอาว่าวันนี้อย่างน้อยสุดปรากฏการณ์ที่ท่านตั้งใจที่จะ ปราบปรามสแกมเมอร์เป็นเป็นวาระแห่งชาติ แล้วผมเห็นท่านชัยชนกชิดชอบเนาะที่ไปเจอท่านสามครั้งละ ท่านก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานปราบปรามด้านสแกมเมอร์นะครับหรือปราบปรามการทุจริตเรื่องของ พวกสแกมเมอร์ต่างๆที่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นกสทช.ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน ดี อี เองนะ นะครับก็เห็นความตั้งใจแล้วก็เห็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งไปพบท่านสองครั้งแล้วเนี่ย ก็มีความ มุ่งมั่นและประทับใจที่ว่าทั้งสามท่านเนี่ย นะครับ มีความตั้งใจที่จะปราบปรามจริงๆเราก็เห็นว่าเออในเมื่อทั้งสามท่านเนี่ยมีความตั้งใจที่จะปราบปรามเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนเนื่องจากมีเวลาอันสั้นเนี่ย ผมก็เลยมองว่า เมื่อท่านตั้งใจทำเราก็ตั้งใจเปิด เปิดให้เป็นตัวอย่างเพื่อให้ท่านเนี่ยเอาสิ่งที่เราเปิดเนี่ย เอาไปดำเนินคดีพรรคร่วมรัฐบาลสักคนหนึ่ง ถ้าทำได้เนี่ย จะถือว่าเป็นนิมิตใหม่ ในวงการกระบวนการทำที่ถูกซ่อนมานานกว่าหนึ่งปีถึงสองปีเนี่ยนะครับ มันจะได้มีการปราบปรามพวกข้าราชการนอกรีตหรือพวกนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาพวกนี้ นะครับไม่ให้มีที่ยืนอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติแล้วก็ไม่ให้ข้าราชการต่างๆต้องไปเดินรับใช้ตามก้นนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์หรือเกี่ยวข้องกับ สแกมเมอร์หรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดพวกนี้
พี่อัจได้ส่งชื่อ ถึงมือของ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็รัฐมนตรีดีอีเรียบร้อยครับ
คนในรัฐบาล ส่งชื่อสสไปไหม
ส่งครับส่งครับส่งหลักฐานเส้นทางการส่งทุกอย่างให้หมดครับ
ส่งส่งไปกี่คนครับ ส่งไปกี่คน
อ้าว ผมผมส่งไปอยู่ไม่กี่คนครับ
พร้อมด้วย
ส่งไปเอาเอาแค่คนเดียวนี้ก่อน
ไพ
คนที่กำลังเป็นประเด็นนี้ก่อน เพราะหลักฐานมันชัดเจนและคดีมันยังอยู่ที่อยู่ที่ศูนย์สปสตรสำนักงานตำรวจแห่งชาติซ่อนไว้อยู่ตั้งแต่
อา
สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดละ ยังไม่มีการดำเนินการให้ผมเลย
เอา เอาว่า ให้ ให้คุณอนุทิน ให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินการ อ่า เฉพาะคนเนี้ยให้ดูเป็นตัวอย่างให้เห็นหน่อย
ใช่ถ้าแน่จริงดำเนินการหน่อยเพราะว่า ถือว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
สสพรรคร่วมรัฐบาล แล้วแล้วปรากฏหลักฐานเส้นทางการเงินชัดเจน
อา
ตัวเขาเองเขาก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องในอดีต มันอดีตถ้าเราถ้าคนที่เกี่ยวข้องในอดีตไม่ว่าจะค้ายาเสพติดหรือเว็บพนันออนไลน์แล้ววันนี้มีหน้ามีตาอยู่ในสังคมสภาผู้แทนราษฎรว่าเฮ้ยผมฟอกขาวแล้วนะผมผ่านกระบวนการตรวจสอบแล้วนะ วันนี้ผมมาเป็นสสแล้วผมมาเป็นกรรมาธิการตำรวจแล้ว อย่างนี้ ต่อไปก็ต้องมีคนค้ายาหรือคนทำผิดกฎหมายมากขึ้น แล้วก็มามาสมัครเป็นสสแล้วก็ซื้อเสียงมาได้แล้วก็มาเป็นผู้แทนราษฎรในสภาอันทรงเกียรตินี่แหละผมถามหน่อย
ถ้ารัฐบาลกล้าดำเนินการกับคนนี้ เดี๋ยวจะส่งชื่อให้อีก สิบ คนเนี่ย สิบ หรือ สิบ กว่าคนเนี่ย
ผม ผมมีเยอะครับ มีเยอะ นะแม้กระทั่งนักการเมืองเนี่ยที่เปิดเว็บพนันมูลค่ากว่า ห้าหมื่น ล้านบาทผมก็ส่งให้นะ เว็บอะไร มีตั้งห้าสิบเว็บเนี่ยชื่อเว็บอะไร บ้านอยู่ที่ไหนใครเป็นเจ้าของ การเงินยังไงผมส่งให้หมดละอยู่ที่ว่าจะเอาไปทำหรือเปล่า
อ๋อ นักการเมืองปัจจุบันนี่เหรอครับ?
ใช่นักการเมืองปัจจุบันเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเองไม่ได้อยู่ไกลเลยอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละ
ไม่ ไม่ ไม่ได้ อ่า เป็นคนละคนกับ อ่า อ่า ชอช้างที่พูด
ไม่ไม่เกี่ยวภาคใต้อันนี้อันนี้อันนี้
กันมาคนละ อ่า ไม่เกี่ยว
อ่าเป็นเป็นนักการเมืองภาคกลาง
อันนี้ก็นักการเมืองภาคกลางมีเว็บ
ในกรุงเทพมหานครนี่เลย
ในกรุงเทพมีมูลค่าหลายหมื่นล้านส่งให้แล้วด้วย
ใช่ส่งให้แล้วดูว่าเขาจะไปทำการกันยังไงจะไปสืบสวนสอบสวนกันยังไง
ปัจจุบันยังมีสถานะเป็น สสอยู่หรือเปล่า?
เป็นสสเหมือนเดิมเป็นสสพรรคร่วมรัฐบาลในในอดีตอันนี้ว่าในอดีต
อือ อืม ครับ รัฐมนตรีล่ะ รัฐมนตรีมีไหม?
ตอนนี้หายังไม่มี มีแต่สส
ปัจจุบันนี้ยังไม่มีนะฮะ
ยังไม่มี
ในอดีตมีชื่อรัฐมนตรีไหมครับ
อ่ามีครับมีแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดถึงตัวรัฐมนตรีเอาตัวสสก่อนเพราะสสพวกไอ้พวกวัยรุ่นสร้างตัวพวกเนี้ยพวกนี้เกี่ยวข้องกับพวกนี้ทั้งนั้นต้องต้องเอาให้เป็นตัวอย่างก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะส่งส่งไปเรื่อยๆเพราะว่า
ครับ
เมื่อวานนี้ที่ส่งไปก็ส่งไปสามคน
อ๋อ เมื่อวานส่งชื่อ สส ไป สาม คน
ใช่สามคนที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์โดยตรง
อือฮึ ครับ อา ๆ ๆ การเมืองครั้งต่อไปในการเลือกตั้งครั้งหน้า พี่อาจเป็นห่วงไหมว่า เอ่อ เงินจากสแกมเว็บพนัน อะไรงี้ มันจะได้มากกว่าสสสิบคน
โอ้เยอะเยอะเยอะครับเข้าเข้ามาเข้ามาตุนรอไว้อยู่แล้วเพราะว่าเขารู้แล้วว่าจะต้องมีการเลือกตั้งไม่เกินปีหน้าต้นปีดังนั้นเงินพวกนี้เข้ามาเข้ามาฟอกไว้แล้วอยู่ในระบบใต้ดินของประเทศไทยครับ
รอซื้อเสียง
ผมผมผมถามเพื่อนผมคนหนึ่งว่าทำไมไม่ลงสมัครสสเพื่อนบอกว่าถ้าลงต้องใช้เงินเป็นร้อยดังนั้นเงินที่เขาเก็บสะสมมาตั้งชั่วชีวิตเขาอะถ้าเกิดสอบตกอะเขาต้องเขาเจ๊งเลยอ่าเขาเลยบอกว่าเขาไม่ลงดีกว่า
อืม มันจะ
เนี่ย
สักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชมมันมันจะการใช้เงิน
อันนี้คือของจริงที่พี่หมูต้อง มันมันต้องซื้อเสียงอะไม่ซื้อเสียงมันมันยังไงก็ไม่ได้เป็น
ในการเลือกตั้งปี หกหก เนี่ยนะครับ การเลือกตั้งทั่วไปบางเขตนั้นฟาดกันตั้ง ร้อย ล้าน ร้อยห้าสิบ ล้านในแต่ละเขต พี่อาจว่ามันมากเกินไปไหม?
มันไม่มากหรอกเพราะว่ามันมันประชากรคือต้องเข้าใจว่าประชากรมันหลายหมื่นคนเดี๋ยวนี้เขาจ่ายกันหลักละหัวละพันถึงสามพัน
อ้อ อืม
นั่นจะลืมนะต้องมีการจ่ายเบี้ยใบรายทางอีกเยอะนะครับกว่าจะมาเป็นสสคนหนึ่ง
อือฮึ
มันไม่เหมือนยุคอดีตนะยุคอดีตเนี่ยคือเลือกตั้งเนี่ยได้เพราะความความเขาเรียกว่าชื่อเสียงแล้วก็คุณงามความดีแต่ปัจจุบันพวกวัยรุ่นสร้างตัวพวกเนี้ยใช้ระบบเงินทุนซื้อทั้งนั้นน่ะจ่ายแพงถือว่าคุ้มไงลองคิดดูว่าเอาสมมติสามหมื่นคนเนี่ยซื้อสักสามหมื่นเนี่ยให้สักหัวละห้าพันเลยลงทุนเท่าไหร่ร้อยห้าสิบล้านไอ้พวกนี้มันมีมันมีเป็นพันล้านทำไมมันจะไม่ยอมจ่ายมันจิ๊บจิ๊บสำหรับมันเลยถ้ามันได้เป็นสสเนี่ยไอ้ร้อยห้าสิบล้านที่มันจ่ายไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้คืนเพราะอย่าลืมว่ามันยังทำเว็บได้
อืม
ถูกไหมมันยังทำเว็บได้ไม่มีใครกล้าตรวจสอบมาแล้วอ่ะเพราะมันเป็นสสแล้วอ่ะ
แล้วรวมกลุ่มกันดี ๆ เนี่ย อ่า ได้ สิบ คน ยี่สิบ คน สามสิบ คนนี่ต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีได้ด้วยนะ
ก็ได้เป็นรัฐมนตรี ใช่ถูกต้อง เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ในประเทศไทย
ขอตำแหน่งรัฐมนตรีได้เลย สอง ตำแหน่ง อย่างเงี้ย
ทำไมจะจ่ายไม่ได้อย่างที่บอกอ่ะพวกนี้มีทำเว็บพนันมีเป็นพันล้านหมดอ่ะ แล้วเงินเว็บพนันมันมันมันได้มาง่ายได้มาฟรี